คลิปนี้จะเป็น Breakout สุ่มแบบไม่รีเลยสักไม้ ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา ร้าน Cookieland Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รัน แล้วก็เกมมือถืออื่นๆ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ มาคลิปนี้เราจะเล่นแบบไม่รีในระดับความยาก Easy ที่เป็นความยาก Hard แบบ Hard จริงๆนะครับ อ่ามาก็เล่นแบบไม่รีเนี่ยกฎกติกาตามเดิมเลยนะครับ มาดูกันว่ารอบแรกเนี่ยจะ ออกเป็นอะไรนะครับ ฟึบโอ้เฮ้ย epic โห ชื่ออะไรวะไซบอกป่ะอ่าใช่ต้องหยิบไซบอกอะ แต่ไซบอกผมว่าโอเคระยะมันไกลมากเลยนะนะครับ มาไม้แรกก็จะมีแอมมอนขึ้นมาแบบว่าให้เรารู้ไว้เฉยๆนะครับ สมบัติผมลืมแล้วอ่ะสมบัตินะครับ สมบัติชิ้นสองมันอะไรวะอ๋ออินซีง้อเหรอ เอ้ยหนึ่งกับสามดีแต่ชิ้นสองผมว่าหมีชมพูมันน้อยนะครับไม่ดีไม่ดีชิ้นสองแต่ถ้าดีสองในสามผมก็ถือว่าดีแล้วนะครับสมบัติ อ่านะครับเป็นตัวที่ระยะไกลถ้าเราสามารถทำให้เจ้าตัวนี้ skill มันสุดท้ายพอดีนะครับ พูดก็พูดเป็นงั้นแหละจริงๆมันก็ทำให้ skill สุดท้ายมันควบคุมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราเล่นแบบไม่รีก็คือถ้าเราพลาดหมายถึงว่าเออยื้อไม่ทันหรือชนอะไรก็ตามก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับเออ ตอนนี้เนี่ยเรา skill แรกแต้มไปอยู่ที่ประมาณสี่สิบล้านนะครับ ไม้แรกก็จะชิวๆหน่อยนะครับจริงๆก็ไม่ชิวหรอกมั้งเล่นความยากระดับ easy นี่คือมันมันไม่มีคำว่าชิวนะ <laughs> เออ ถ้าใครอยากท้าทายเนี่ยมาลองเล่นในโหมดนี้ได้นะผมบอกเลยว่า ยากกับคนละเรื่องเลยนะครับแต่รางวัลมันได้น้อยอ่ะนะครับ หวังว่าให้ทีมงานแบบมาเห็นคลิปนี้นะเขาปรับให้แบบไอ้เล่น easy อ่ะ ไม่จำกัดได้ไหมคือตอนนี้มันจำกัดก็คือถ้ารับรางวัลไปแล้วมันเล่นไม่ได้ให้เขาปลดตรงนั้นออกก็จะดีมากนะ เออผมว่าค่าเล่นมันไม่แพงอ่ะสี่ร้อยเก้าสิบเองนะครับ แต่เขาคงจะกลัวเรื่องของเออเดี๋ยวแต้มคนไปเล่นแล้วแต้มมันไปทับกับ แบบ ทับกับคนที่จะเล่นเอารางวัลอะไรเงี้ยคนที่จะเล่นรางวัลก็จะยากขึ้นอะไรพวกนั้นนะครับอืม ตอนนี้ร้อยกว่าล้านแล้วนะครับ สบายสบาย ฟึบ ฟึบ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 โอเค นี่โอ้ย ชมพูได้ออกด้วยเลยเนี่ยไอ ถุงมืออินซีนะครับ นึกว่าจะไม่ได้ออกแต่ละ <laughs> แต่ยี่สิบหกเองอ่ะมันมันแบบว่ามันเจอหมีชมพูแค่เป็นจุดๆอ่ะเออมันไม่ได้แบบเจอกระจายกระจายตามด่านนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านครับ skill ไป ไม้แรกผมว่าเซตเนี้ยห้าร้อยล้านน่าจะเต็มที่นะครับคิดว่าเต็มที่ประมาณนั้นนะครับหกร้อยไม่น่าจะถึงหกร้อยมันคือแบบพวกตัวแบบจี๊ดๆอ่ะแบบทาแม่มดอะไรพวกนั้นนะครับดอกบัวลิ้นจี่อะไรพวกนั้นซึ่งไม่ใช่ตัวนี้แน่นอนนะครับตัวนี้ไม่ได้จี๊ดขนาดนั้น ดูดิแค่อันดับยี่สิบเก้าก็ยังเกือบสามร้อยล้านนะครับตึงมือสุดๆ โอเค โอ้โห ไม่น่าถึงห้าร้อยว่ะ ตอนแรกผมนึกว่าจะห้าร้อยดูจากแต้ม แต้มตอนนี้แล้วเลือดอะเลือดน่าจะ skill ได้สองที สี่ร้อยอะสี่ร้อยน่าจะพอพอได้อยู่ โอ้โหสี่ร้อยนี่ก็สี่ร้อย จำไม่ได้เหมือนกันว่าอันดับเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ stage สามแล้ว โอ้โห เข้ามาเร็วมากเลยนะเนี่ยนะครับ stage สามมันจะมีจุด bonus time นะครับ ถ้าผมไม่ลืมผมจะกระโดดเก็บนะครับ มันเก็บได้นะ โดดเก็บปกติได้เลย แต่ก็ยากนิดนึงนะครับ ถ้าแบบเล่นใหม่ๆอ่ะยากแน่ แต่ถ้าผมว่าถ้าเล่นสักพักแล้วก็น่าจะไม่ยากมากมั้ง <laughs> อ่ะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวให้ความรู้สึกผมไปแล้วกัน แต่ดูจากหลอดผมจำว่ามันอยู่แบบประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของด่านอะ จุดไหนวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ขอดูก่อนนะครับ ลืม แหม แล้วเราเล่นแบบไม่รีซะด้วยนะ เทคเดียวนะครับ จุดนี้ เออ จุดนี้นะครับ อุ้ย จึ๊บ อุ้ย โอ้โห พลาด โอ้โห พลาดชนไม่พอ พลาดหมด พลาด bonus time ด้วย โอ้โห อัน ไอ ไอนี้พลาดนะครับ อันนี้พลาด ถ้าผมเล่นรีจริงจังนะ ไอจุดเมื่อกี้นะ ผมจะรีจนกว่ามันจะไม่พลาดเลยนะ อันนี้มัน take เดียว โอกาส take เดียว เมื่อกี้พลาด เมื่อกี้พลาดนะครับ คือถ้ามันพลาดชนน่ะ แล้วมันได้ขึ้น bonus time มันยังโอเค เพราะว่า bonus time ในเบรกเอาเนี้ย แต้มเยอะมากเลยนะ เยอะแบบเยอะสุดๆนะครับ แต่คือเมื่อกี้มันไม่ได้ขึ้น <laughs> โอ้ยอย่าง sad เลย นี่ถ้าได้ขึ้นเนี่ยตอนนี้นี่ สี่ร้อย กว่าล้านแล้วนะครับ ถ้าได้ขึ้นผมว่ามาเนี่ย ห้าร้อย ล้านน่าจะถึงนะ ตามที่เราแบบทายตัวเลขแบบมโนมโนไว้อะ แต่พอเก็บ bonus time ไม่ได้ มันแต้มหายไปเลยนะ เนี่ยตอนนี้จะ สี่ร้อย ล้านแล้ว ผมจะนึกว่าท้ายๆด่านมันจะมี bonus time ไม่รู้จะถึงไหมเนี่ยนะครับ ไม่ถึงมั้งนะครับ อ่ะ เอาไป สี่ร้อย ล้าน เออ โอ้โห สี่ร้อย เป๊ะเลยนะ ถ้าได้ขึ้น bonus time เมื่อกี้น่าจะประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ อยู่นะ ผมว่านะครับ อ่า ไม้ที่สองนะครับ รวมเบาะแสเรียบร้อยนะครับ จันเซียวเพิ่มมา หนึ่งแสนห้าหมื่น มา ไม้ที่สองจะออกเป็น โอ้ย เอ้ย โอ้ย ป๊อปปิ้งนะครับ ผมว่าผมเอาป๊อปปิ้งจริงๆ เชียร์ลีดเดอร์ก็โอเคนะครับ แต่ป๊อปปิ้งก่อนดีกว่านะครับ ไอ้สมบัติชิ้นสามอ่ะ มันควรจะไปอยู่กับเชียร์ลีดเดอร์เว้ย ไม่ควรจะไปอยู่ป๊อปปิ้งนะครับ เอามานะครับ ป๊อปปิ้งก็เก็บ เก็บจันเซียวได้ไม่ครบนะ เห็นไหมแถวบนมัน มันไม่เก็บนะครับ ระยะมันไม่ถึงนะครับ เวทีมันเตี้ยไป น่าจะทำเวทีสูงกว่านี้หน่อยนะ <laughs> เออ ตึง ฟึบ ฟึบ โอเค โอ้ bonus time เฉย อ่ะ ตอนนี้ แปดสิบ ล้านนะครับ สมบัติเนี่ย ผมว่าเฉยๆมากเลยนะ เพราะว่าชิ้นหนึ่งก็ทำลายใช่ไหม ตัวนี้มันไม่ค่อยได้ทำลายนะครับ ชิ้นสองกับชิ้นสามมันสายแบบเพิ่มคะแนนเยลลี่ ซึ่ง อืม ป๊อปปิ้งมัน มันไม่ได้เสกเยลลี่เยอะ อ่ะ แน่นอนว่าถ้ามัน skill สุดท้ายทัน เอ้ย แต้มอาจจะดี แต่สุดท้ายเยลลี่ตามด่านมัน เรายังไม่ได้ถึงด่านห้องสมุดอะครับ เยลลี่ตามด่านมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ถ้าไปด่านห้องสมุดนี่ก็จะดีมาก ห้องสมุดนี่มันด่านอะไรวะ ด่านเจ็ดหรือแปดนี่แหละ ตัวเลขประมาณนี้นะครับ ซึ่งอีกไกลนะครับ ไม้นี้ยังไงก็ไม่ถึง เอาวะ เท่าไหร่เท่ากันนะครับ อุ๊ย skill แล้วนะครับ แต่ถ้าตัวตัวนี้เราทำให้ skill สุดท้ายได้นะ ผมบอกเลยว่าฟินมากนะครับ ฟินแบบอารมณ์เดียวกับไซบอร์กอะครับ ที่เมื่อกี้เราแบบไซบอร์กเมื่อกี้เรา skill สุดท้ายไม่ได้เนาะ เออ โอเค ครบครับ โอ้โห ไม้เนี่ย โอ้โอ้ไม้เมื่อกี้ผมลืมดูอันดับเลยเนาะ มาอย่าไม้นี้ดูอันดับ ไม้เมื่อกี้จำแค่ว่ามันสี่ร้อยเป๊ะอะ <laughs> ไม้นี้อาจจะใกล้ๆกันละมั้งผมว่านะครับ เฮ้ย bonus time อีก มา โห แต้ม ตอนนี้อันดับสาม โอ้โห ตอนนี้คือผมตามอันดับ ยี่สิบเก้า ประมาณ ห้าสิบ ล้าน ก็คือเจ้าตัวนี้ skill ทีนึงก็น่าจะได้ประมาณนั้น เฮ้ย แต่แบบว่ามันน้อยเกินไปไหมเนี่ยนะครับ แมวนะ ค่อยๆไต่ไป อุ้ย โอเคครับ โอ้โห เมื่อกี้เสียง นึกว่าเสียงอันดับขึ้น มาแต่นี้เรา skill ก็เลื่อนเหลือนิดนึงนะครับ อ่า ยื้อได้ มา โอ้โห อันดับ ยี่สิบเก้า ผมว่าป๊อปปิ้งตัวมันก็กลางๆนะ ผมไม่คิดว่าอันดับมันจะห่วยขนาดนี้นะเนี่ย หรือว่าพอไม้แรกวะ อ่ะมา ปึ๊บ โอ้โห จบที่ โห อันดับห่วยมากเลย ยี่สิบเจ็ด อันดับไม่ไหวว่ะตอนนี้ อันดับแบบสุดยอดนะครับ แหม่ไม้ที่สามนะครับ มาเป็น Shining Glitter คู่กันเลยนะ และเราได้สมบัติค่อนข้างดีนะครับ ก็คือเจ้าตัวซุปเปอร์แม่เหล็กชิ้นแรกนะครับ แหม่สมบัติชิ้นสองเมื่อกี้น่าจะไปอยู่กับตัวเมื่อกี้เนาะ <laughs> โอ้แต่ผมว่าสมบัติไม้เนี่ยดีมากเลย คือไม้เมื่อกี้สมบัติผมว่าไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ แน่นอนว่าไม้เมื่อกี้ ถ้าใครสังเกตป๊อปปิ้งเรา skill สุดท้ายได้นะครับ แบบเลื่อนเหลือๆเลย แต่ผมว่าไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นนะครับ มาเนี่ยแหละ แต่ผมเชื่อมั่นใน Shining Glitter นะ ผมว่า Shining Glitter ระยะมันดี มันมี มันมี skill เล็กที่มันขับรถแล้วครับ ตอนขับรถระยะมันดีนะนะครับ ฟึบ โอ้ มันมีสมบัติเปลี่ยนเหรียญ เหรียญไม่ค่อยเยอะเนาะ พอมีนิดหน่อยนะครับ ไว้ขับรถไปนะครับ ตัวนี้ผมก็จำไม่ได้ว่า skill ธรรมดามันเป็นซูเปอร์แม่เหล็กไหม ไม่น่าจะเป็นซูเปอร์แม่เหล็กเนาะ แล้วพอเราได้สมบัติชิ้นแรกมันก็เลยเป็นซูเปอร์แม่เหล็กนะครับ หรือผมจำผิดแล้วผมจำผิดบอกได้ ช่วงนี้ผมก็จะสับสนนะ ว่าตัวไหนซูเปอร์แม่เหล็ก ตัวไหนไม่ซูเปอร์แม่เหล็ก <laughs> มึนไปหมดเลยอ่ะ แต่ตัวใหม่ๆอ่ะไม่ไม่ใช่ซูเปอร์แม่เหล็กไอ epic นะ แต่พวกแบบตัวเก่าๆหน่อยก็จะแบบเออต้องมาเดาใจหน่อย <laughs> อ่านะครับ เมื่อกี้อันดับประมาณโอ้โหท้ายๆเลยอ่ะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ มาลูก Shining Glitter ดึงขึ้นมาหน่อย โอเคครับ ผมว่ามันนี้น่าจะดึงได้ดีนะนะครับ เพราะว่าจันเซียวเราเก็บได้ครบเลยนะ ครบแบบเท่าที่เราจะนึก เท่าที่เราจะทำไหว ตอนนี้อันดับ สามสิบ อยู่นะครับ แต่ใกล้ๆจะแซง ยี่สิบเก้า แล้ว เลือดยังเหลือประมาณ ตอนนี้ สี่สิบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะไป skill ต่อนะครับ เฮ้ยอันดับยี่สิบเก้าแล้วสวย โอ้โหยี่สิบแปดก็โอ้ยทำไมแต้มมันขยับไกลจังเลยแต่ละใบ <laughs> ผมนึกว่าจะแบบยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแต้มมันติดกันอะไรเงี้ยไม่ติดกันเลยนะ เว้นแบบหกสิบเจ็ดสิบล้านอ่ะ เอาวะ ยี่สิบแปดจะแซงแน่นะครับ อุตส่าห์ได้สมบัติดีๆทั้งทีแบกหน่อยนะครับ คือสมบัติดีนะ เพราะว่าชิ้นสามนี่ก็เป็นสมบัติที่อยู่แบบ ถ้าให้คะแนนก็คือประมาณเจ็ดเลย แต่ชิ้นสองอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อ่ะยี่สิบแปดแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมนี่แต้มขยับมาอีกร้อยล้านเนี่ย ขยับกันไกลเหลือเกินแต่ละคนนะครับ ผมจะเอาที่ไหนไปแซง เฮ้ยแต่ก็ใกล้แซงแล้วนี่ประมาณเหลือประมาณห้าสิบล้านเองนะครับ และดูจากเลือด skill ได้อีกทีหนึ่งได้ skill ใหญ่เพราะเผลอ skill เล็กได้ด้วย อยากให้ skill เล็กทันนะ skill ขับรถอะ โอเคครับโหยเมื่อกี้นึกว่าชนแล้ว ตอนมันตัด skill เสียวใจวาบเลย เฮ้ยได้ขวดเลือดมาอีก เออเมื่อกี้เหมือนผมเห็นว่าขวดเลือดนะถ้าดูไม่ผิด มาครับ ตอนนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกมาหน่อย ยังไม่ยี่สิบหกวะ ตอนนี้เราอยู่ stage หกอ๋อ stage หกอ๋อยังยังไม่ใช่ ไอ้ด่านที่เยลลี่เยอะๆคือ stage เจ็ดนะครับด่านต่อไป มาขับรถขับรถเร็วขับรถเร็วนะครับขับรถเร็วจะได้แซงยี่สิบห้าเฮ้ยอันดับดีขึ้นแล้วนะเริ่มมาแล้วเริ่มมาขอแบบยี่สิบต้นๆไปยี่สิบห้าเออยี่สิบสี่สวยยี่สิบสามยี่สิบสองสวย เออสเล็กต่ออีกนะครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดได้ไหมยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด skill โอ้ skill ไม่ทันเลือดขาดเยอะเออยี่สิบเอ็ดอยู่แจ่มมากโอ้โหมาแล้วมาแล้ว โอ้มาที่สี่นะครับเป็นเฮ้ยดอกบัว แจ่มมากนะครับแม่แต่เสียดายนิดนึงถ้าดอกบัวไปอยู่ไม้ห้ามันจะฟินมากเพราะว่าไม้ห้าจะเป็นไม้แบกนะครับสำหรับเลยจริงๆไม้สี่ก็สำหรับบางคนก็อาจจะได้ถ้าระยะมันไกลแต่เราดูจากไม้ที่หนึ่งเป็น ไซบอร์กไซบอร์กแล้วก็ skill ไม่ได้ popping แล้วก็มีไม่ได้ไกลมากอ่ะเออ คือเราไม่ได้พวกสมบัติ boost ความเร็วเลยมั้งไม้สั่ง Shining Glitter ก็พอโอเคเฮ้ยไม่แน่ เออว่ะจริงๆแต่ละตัวระยะมันก็พอโอเคแต่ Shining Glitter ผมว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับมันไม่ได้ขับรถแบบพุ่งปี๊ดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่เอาวะเป็นดอกบัวก็ถือว่าดีนะครับ ได้สมบัติโล่มาด้วยนะครับดีมาก ช่วยให้เราแบบป้องกันได้นะครับแต่ผมว่าเล่นในระดับความยาก easy อะสมบัติโล่ไม่ได้ใช้ จริงๆในความยากปกติอาจจะไม่ได้ใช้ยกเว้นด่านหลังๆเพราะว่าบทเพราะว่าสมบัติโล่เนี่ยมันจะดีก็ต่อเมื่อบน Bonus Time ใช่ไหมและแน่นอนว่าเบรกเอาเนี้ยขึ้น Bonus Time บ่อยก็จริงแต่ Bonus Time ด่านเนี้ย มันจะเน้นที่เยลลี่จันเซียวแน่นอนมีเยลลี่อื่นบ้างแต่ผมว่า มันคงจะดีกว่าถ้ามันไปอยู่แบบเบรกบนบน Bonus Time ในเบรกเอาอื่นแต่ก็ไม่เป็นไรมาก็มาไปนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวอันสามเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กก็จริงแต่มันไม่ได้เป็นซูเปอร์แม่เหล็กนะบน Bonus Time อ่ะ มา เมื่อกี้อันดับแบบยี่สิบต้นๆแล้วนะยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วนะครับไม้นี้ขอเป็น สิบเจ็ด สิบแปดไปเออ ไม่ได้หวังแบบว่าจะกระโดดพุ่งอะไรขนาดนั้นหรอก <laughs> มาด่านนี้แหละนะครับ แต่สมบัติไม่มีทำลายเลย ถ้ามีสมบัติทำลายก็จะดีกระดาษนี้อยู่นะ เพราะว่ามันจะช่วยแบบบึ้มกองหนังสือก็จะได้เป็นเยลลี่นะครับ มาดอกบัวเป่าขึ้นไปนะครับ อ่า ฟึบ เคหมดครับ โอ้โหเนี่ย ไม่ถึงขวดเลือดอะ ผมว่าดอกบัวตายเร็วแน่เลยว่ะ เสียดายอยากให้มันแบบ อืดๆหน่อยอะ จะได้เก็บขวดเลือดไปเยอะๆนะครับ อุตส่าห์ได้แบบตัวดีๆทั้งทีนะ อยากให้มันเป็นตัวเก็บขวดเลือดเยอะๆ โอ้ยี่สิบเก้าอยู่นะ อุ้ย แต่เลือดมันก็เหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ นึกว่าอันดับจะดีขึ้น เอ้ย ไม้เมื่อกี้อุตส่าห์ทำไว้ดีลูก ดอกบัว อย่าได้ไม่ผิดหวัง เดี๋ยวดราก้อนตัวใหม่มา แต่ถ้าเองทำไม่ผิดหวังเดี๋ยวจะถูกลืมนะครับ ปลา โอ้โห แต่แต้มน้อยจริงว่ะ เฮ้ย ทำไมมันน้อย <laughs> มันไม่ได้เก็บขวดเลือดเลยอ่ะ แล้วมันก็เลยแบบบางอ่ะ เออ ตัวมันก็เลยตายเร็วหน่อย เอาวะ โอ้โห อันดับยี่สิบเจ็ด หนึ่งหกหกหกเลยเหรอ ทำไมแต้มมัน แต้มขยับไกลอีกแล้ว อยากให้มันขยับติดๆกันนะ อ่า สัตว์เลี้ยง สวยนะครับ มันจะมี มันจะมีจุด bonus time นะครับ ขอให้ไม้นี้ถึง อุ้ย ไม่น่าจะถึงว่ะ โอ้เจ้าน้องมันอยู่ท้ายด่านมากเลยอ่ะ และดูจากเลือด <laughs> และตอนนี้เราเพิ่งวิ่งมา เอ้ย แต่ก็มีสิทธิ์ถึงอยู่นะ โอเค ตอนนี้ สามร้อยห้าสิบล้านครับ เออ สัตว์เลี้ยง เออ ออกเยอะๆหน่อยจะได้อุ่นใจ ขอ skill สองทีแล้วกันดอกบัวนะครับ โอ้ย สองทียากว่ะ เฮ้ย ตอนนี้อันดับยี่สิบเจ็ดแล้วครับ ยิงไป โอเค สวย นี่มันไม่ได้ขนเลือดเลยอะ มันบางเลยอะนะครับ หวัง อยากให้มันเป็นตัวแบกนะเนี่ยนะครับ สัตว์เลี้ยงออกหน่อย เออ สัตว์เลี้ยงออกสวยนะครับ เฮ้ย อันดับยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม มาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว อันดับเริ่มมาแล้ว นี่แหละ เอ้ย คะแนนเริ่มติดกันแล้วเนี่ยนะครับ ยี่สิบสอง แจ่ม อ่ะ ถึง bonus time อยู่ ดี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  เดี๋ยว เดี๋ยวไม้นี้ผมจะไม่ตัด bonus time แล้วกัน จะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าโล่มันจะถึง เอ้ย ถึงไหมเนี่ย ถึง bonus time ไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าไม่ถึงอ่ะ เฮ้ย สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงออกก่อนตายเหอะ เออ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงออก เออ สวยนะครับ ฟึบ เออ แจ่มมาไหนผมดูดิ หรือว่าผมอาจจะจำผิดไป เออ แต่ถ้าไป bonus time นี้เนี่ย เฮ้ย เยลลี่ก็พอมีอยู่นะ เฮ้ย แสดงว่าไอ้ที่ผมจำเรื่องของได้เยลลี่น้อยผมอาจจะจำผิดไปขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าเป็นเฉพาะไอ้ไอ้ bonus time นี้วะ อ่า อุ้ย พลาดจันเสียบ โอเค เฮ้ย เดอะแบก skill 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 เออ <laughs> อันดับสิบสามแล้ว โอ้ย เดอะแบก อุ้ย หกร้อยกว่าล้านนะ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะครับ เออ อุ้ย สิบสอง สิบเอ็ดไหม สิบเอ็ดไหม สิบเอ็ด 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 อุ้ย เกือบสิบ เอ้ย สิบเอ็ด อยู่ สุดยอดมากดอกบัว The Bag The Bag มาไม้สุดท้ายครับ ได้ชะเอมกับเดวิลผมเลือก ไม่ใช่เดวิล ไออัศวินผมเลือกชะเอมนะ ผมคิดว่าชะเอมกับเดวิลเนี่ย ไม่ใช่ชะเอมชะเอมอัศวิน อัศวินอาจจะระยะดีกว่าหน่อย แต่ผมว่าชะเอมภาพรวมอาจจะโอเคกว่ามั้งนะครับ ไม่รู้สิ เลือกแต่เลือกมาแล้วอะ <laughs> เออ ไม่เพราะว่านี่ด้วย เพราะว่าอัศวินผมเสียว่าตอนพุ่งเราจะเก็บจันเซียได้ไม่เยอะ แต่ชะเอมอะ skill มันไม่ได้มี skill พุ่งๆอะไรก็จริง แต่ผมว่า มันทำให้เราเก็บพวก เยลลี่ตามด่านได้ง่ายนะครับ อืม แต่หลังขึ้น bonus time เสร็จผมก็ลังเล ผมก็เริ่มคิดใหม่แล้ว เฮ้ย อัศวินอาจจะดีกว่าป่าวะ เพราะว่าไม้เนี่ยมันก็ได้ขึ้น bonus time น่าจะสองทีใช่ไหม แล้วมันมีลูกไฟบน bonus time อัศวินแต้มอาจจะดีกว่า โอ้ แต่เลือกมาแล้วอ่ะ เออ เฮ้ย หรือว่าผมเลือกพลาดจริงๆวะ เออว่ะ มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ <laughs> อ่า นะครับ ไปไป ชะเอมไม้นี้ก็ขอไม่เยอะลูก เมื่อกี้ไม้เมื่อกี้ทำไปเยอะมากเลยนะ แล้วชะเอมไม้เนี่ยมันน่าจะแต้มเยอะเพราะว่าขวดเลือดที่มันหลายๆขวดอะไม้นี้คือซัดไปเกือบครบเลยนะครับ เออ ฉะนั้นไม้นี้จะวิ่งได้นานมาก ผมว่า แปดร้อยเก้าร้อยล้านน่าจะได้อยู่นะครับ เมื่อกี้ดอกบัวทำไว้แบบสิบต้นๆนะชะเอม ลูกต้อง เท่าไหร่ดีวะ เอาสักสิบสามแล้วกันนะ เลขสวยพอดีนะครับ อ่า โอ้โห แต่แต้มหน่อย <laughs> วิ่งไปตั้งนานเพิ่งร้อยแปดสิบกว่าล้านเองนะครับ หรืออาจจะเพราะว่าสมบัติวะ เออ เมื่อกี้ผมก็ลืมดูอัศวินน่ะ ลืมดูสมบัติ โอ้โห รีบ รีบไปหน่อยวะ จริงๆ น่าจะแบบใช้เวลาเลือกช้ากว่านี้หน่อยเนาะ เพอเอิญเป็นคนมือไวนะครับ มันผมจะว่าเมื่อกี้อัศวินเหมือนมันจะมีแบบสมบัติ epic เยอะอยู่นะ <laughs> อันนี้สมบัติ epic ชิ้นเดียวเองนะครับ อ่า นะครับ สมบัติชิ้นสองหักแต้มซะด้วยนะครับ เออ เนี่ยขวดเลือดได้อีกแล้วนะครับ ซัดขวดเลือดเยอะยาวๆเลยมาเนี้ย แต่มานี่คนอื่นก็น่าจะเยอะเหมือนกันหมดนะครับ นี่คือความยากของ Easy นะครับ <laughs> เออ ลูกไฟ เฮ้ย ลูกไฟมัน มาจากไหนวะ ผมมี buff เหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ผมได้ buff มาตอนไหนวะ เอ้ย บอกผมหน่อย เอ้ย ผมงง เดี๋ยว เฮ้ย แต่ผมจำได้ว่าในคลิปที่แล้วอ่ะ ผมเห็นมีคนเม้นเรื่องของอะไร เลมอน เลมอนทำลาย ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรสักอย่างนี้นี่แหละนะครับ หรือว่าอันนี้วะ อ่ะ ช่างมันไป ใครรู้ว่าผมเลยแล้วกัน ผมเล่นแล้วลืมดูนะครับ เดี๋ยวค่อยไปพูดในคลิปหน้า <laughs> ว่ามันมาจากอะไร อ่า จริงๆผมงงจริงๆนะเมื่อกี้ หรือว่าเป็นลูกไฟแบบซ่อนตามด่านอยู่แล้ววะ ไม่รู้อะฮะ ไม่รู้ฮะ เออ บอกผมหน่อยแล้วกัน ผมไม่ชัวร์ อุ้ยอุ้ย โอ้โห ล่วง อื้อหือ แล้วผมเล่นแบบไม่รี มัวแต่สงสัยลูกไฟเมื่อกี้ไงนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวด่านนี้ก็จะมีขวดเลือดอีก โอ้โห แต่แต้มไม่ได้เยอะเลยว่ะ ตอนนี้เพิ่งสี่ร้อยกว่าล้านเอง เลือดมัน มันจะเหลือแค่ขวดเดียวแล้วนะนะครับ อืม เหลือขวดเดียวก็ไม่ได้บูสต์อะไรขนาดนั้น แล้วก็เมื่อกี้เราผ่านด่านแต้มเยอะมาแล้วอ่ะ เอาไปลูกชายเอม สู้เขาหน่อย สู้เขาหน่อยชายเอม อย่าไปยอมแพ้ดอกบัว ซึ่งจริงๆมันก็แพ้แหละ <laughs> ฝ่ายผีนะครับ เก็บไป เฮ้ย จะถึงขวดเลือดไหมเนี่ย เอาจริง ถึงไหมเนี่ย ถึงอยู่ ถึงอยู่ โอเค โอ้ย โล่งอก แต่แต้มน้อยยังอ่ะ เฮ้ย นี่มันแต้มพอๆกับไม้เมื่อกี้เลยนะ นี่เผลอๆดอกบัวเยอะกว่าไหมเนี่ย <laughs> อ่า นี่ขนาดดอกบัวแบบ ไม่ ไม้เมื่อกี้น่าจะเก็บไป หนึ่งถึงสอง ขวดเองมั้งนะครับ เต็มที่ก็สองขวด แต่ผมจำได้ว่าหนึ่งขวดนะ ไม้นี้แต้มอย่างน้อยกว่าเลยเหรอ อ่า นี่ โอ้โห เพิ่งจะหกร้อยล้าน โอ้โห อันดับตกจริงนะเนี่ยนะครับ แซงเข้าไปชะเอม เฮ้ย ไม่ถึงอันดับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้อันดับสิบเก้า ไป โอเค อันนี้เป็นลูกน้องทำลายแหม อยากได้ลูกน้องขวดเลือดจังเลยนะครับ จริงๆอยากได้ก็ไม่เชิงหรอก เพราะว่ามันก็เรียงตามลำดับของมันอยู่แล้วนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวมีชุบนะครับ ผมว่าผมชุบดีกว่า เพราะว่าชะเอมมันมี skill เล็กอาจจะแต้มอาจจะ boost มาจากตรงนั้น มาหักไปจากตอนแรก หกหกหก ล้านนะ ผมจะดูว่าชุบเราจะกำไรหรือขาดทุนนะครับ เฮ้ย แต่อันดับก็ใกล้ๆโซนๆเดิมอยู่นะนะ จาก หกหกหก ล้านนะ กำไรเฮ้อะนะครับ เฮ้ย โอ้โห รอบนี้ยังไม่มีคนเลื่อนนะครับ หกหกหก ล้านเป็น หกหกสอง เอาเวน อ่ะ skill เสร็จ ขาดทุน โอ้โห ขาดทุนไปหนึ่งล้าน อ่ะ โอเค ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ โอ้โห มาที่สุดท้ายใช้เอ็มแบบว่าแต้มน้อยว่ะ จบที่อันดับ ยี่สิบสาม นะครับ โอ้ ได้เลขที่เราดังใจเลยนะครับ อ๋อ เมื่อกี้มาจาก buff ผมเห็นแบบแวบๆนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ